คุณผู้ชมอยากดูภาพนี้ไหมคะ คืนวันที่ 24 รอยต่อ 25 พอทั้งหมดเนี่ยแยกย้ายกันไปจากตรงนี้แล้ว ถ้าย้อนจำได้คือเขาไปอยู่ที่อู่ NBC
อืม
พอเขาไปอยู่ที่อู่ NBC เสร็จปุ๊บ เราเห็นภาพทุกคนออกจากอู่ไป ตอนประมาณสักตีหนึ่งเศษพอตีหนึ่งรถแต่ละคันออกจากอู่ไป แล้วนี่คือสถานที่ที่พวกเขานัดกันค่ะ ดูนะคะ เวลาที่ปรากฏในกล้องคือเวลาจริงตีสอง รถแต่ละคันที่คุณผู้ชมเห็นคือรถที่เพิ่งออกจากอู่เรือ NBC แล้วไม่ได้กลับบ้าน รถคันสีขาวเป็นรถของคุณโรเบิร์ตเดี๋ยวค่อยๆไล่นะ
ครับ
รถคันสีดำเป็นรถตู้คันนี้เป็นรถของคุณปอ นี่เป็นช่วงที่สองคนนี้ออกมาก่อนก็เลยมาจอดตรงนี้ก่อน แล้วเขาก็คุยกันสักพักหนึ่งรถคันที่3มาก็เป็นรถของคุณจ๊อบ ตีสองกว่าๆนะคะ เขาออกมาแล้วไม่ได้กลับบ้านแล้วเขาก็มาจอดตรงนี้ที่ปั๊มน้ำมันซึ่งอยู่ห่างจากอู่เรือ NBC 5 กิโลเมตรอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะคุยอะไรเขาอาจจะแค่เข้าห้องน้ำหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
แต่มาพร้อมกันหมดเลยไง ถูกไหม
แล้วก็ถ้าเป็นไปตามที่คุณอัจฉริยะบอกก็คือเขามาดิวลับกันที่นี่ว่าเดี๋ยวเขาจะให้การอะไรยังไงอันนี้เราไม่ทราบเพราะเราก็ไม่ได้มีข้อมูลขนาดนั้นกำลังจะให้คุณผู้ชมดูว่าเขามาจอดรถกันจริงๆเดี๋ยวดูนะคะคันที่4 มาละ
คันหนึ่งคันสุดท้ายนี่
คันที่4เป็นคันของคุณแซนมาตอนตีสอง 27 นาทีแล้วทั้งหมดเนี่ยก็เดินไปเดินมาอยู่ในปั๊มน้ำมันช่วงที่เขามาคุยกันเนี่ยเข้าใจว่าเดินมาตรงด้านหลังกล้องคือมองไม่เห็นละ
ครับ
แล้วก็แต่รถยังจอดอยู่ถามว่าอันนี้ค่ะมาละเดินมาละ นี่คือภาพที่ปั๊มน้ำมันตอนตีสองในคืนที่เกิดเรื่องนะคะคุณโรเบิร์ตคุณจ๊อบคุณปอแล้วก็คุณแซนคุณผู้ชมคะถามว่าเขาปวดฉี่หรือเปล่าเขามาเข้าห้องน้ำ ไหมเพราะว่าคุณกติกเองก็ปวดฉี่อะเนาะ
แต่อยู่นานนะนี่แล้วก็ออกไปตอนเที่ยงตีสองกับอีก 36 37ช่วงนี้
ตีสอง 36 นาที
ทั้ง4คันออกจากปั๊มนี้ไปหลังจากที่แตงโมตกน้ำกลับไปที่อู่ไม่อยู่ในที่เกิดเหตุออกมาคุยอะไรกันไม่รู้ที่ปั๊มแห่งนี้แล้วมากันหมดเลยฮะซึ่งถ้าทั้งหมดเนี้ยขับรถทั้งหมดไปที่ท่าเรือ คนน่าจะไม่สงสัย
ค่ะ
แต่ว่าดันขับออกมาแล้วมาเจอกันที่ปั๊มใช้เวลาอยู่ที่ปั๊มเนี่ย นานนะฮะเข้ามาตีสอง 1 นาทีออกไปตีสอง 37ครึ่งชั่วโมงอะเอาง่ายๆ
คือ ตำรวจก็บอกนั่นแหละค่ะว่าทราบแล้วในประเด็นนี้นะคะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนที่พวกเขาคุยกันออกมาจากอู่ NBC ประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะคะแล้วก็ขับมาเจอกันโดยบังเอิญ5 กิโลเมตรที่อู่ขออภัยปั๊มน้ำมันแห่งนี้ตีสอง 1 นาทีเป็นเอาผาดสีขาวของคุณโรเบิร์ตหลังจากนั้นเป็นตีสอง 2 นาทีรถตู้สีดำของคุณปอแล้วพอ2คันมาจอดคุณโรเบิร์ตก็ลงมาตีสอง 7 นาทีเป็นโตโยต้ารถเก๋งของคุณจ๊อบนะคะขับมาจอด หน้าถัดไปเลยค่ะตีสอง 7 นาทีจะเป็นช่วงที่คุณจ๊อบมาถึงคือตัวละครทั้งหมดของเรือสปีดโบ๊ทมาปรากฏตัวที่นี่หมดเลยแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นคุณแซนที่ขับเข้ามาตอนตีสอง 27 นาทีใช้เวลาทั้งหมด ออกไปก็คือตี 2:37 นาที